จะสังเกตว่าเวลา มันเริ่มโตมันจะแตกกิ่งให้ เยอะแยะไปหมดเลย ความมั่วเริ่มมา เราจะมองไม่ค่อยเห็นโครงสร้างรายละเอียด เพราะฉะนั้น เวลาที่ กิ่งก็เริ่มแตกออกมาใหม่ๆใช้ลวดประคองเอาไว้ให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะครับ พอมันมีกิ่ง กิ่งแขนงกิ่งรายละเอียดพวกนี้ที่แตกขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่อยากจะตัดออก เพราะว่าเราจะให้มันเป็น เป็นกิ่งเป็นกิ่งเสียสละ คือให้มันเลี้ยงให้กิ่งให้ลำมันใหญ่ขึ้นก่อน แต่ถ้าเราตัดเยอะเนี่ยตัดตัดบ่อยๆเนี่ย ต้นไม้มันก็หยุดการเจริญเติบโตกิ่งมันก็จะโตขึ้นมาช้านะฮะ เดี๋ยวจะต้องเล็มพุ่มด้านในออก กิ่งที่เป็นรายละเอียดอยู่ด้านในนะครับ เล็กๆเนี่ยเราไม่ใช้นะครับ เอาออกนะ จะได้เห็นรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดโครงสร้างด้วยนะครับ นี่กิ่งนี้ไม่ได้ใช้ เพราะมัน แทงสวนเพื่อนออกมา ตัดกิ่งไม่ใช้ออกครับ พอไม้มันเริ่มมีรายละเอียดเยอะขึ้นก็จะเริ่มแน่นฮะทำงานก็จะค่อนข้างลำบากขึ้น พุ่มด้านในนี้เราก็ไม่ใช้นะฮะ เห็นไหมครับ พุ่มด้านในที่ปลายกรรไกร เนี่ยเราไม่ได้ใช้ ก็ตัดออกครับ นะค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลาะกิ่งด้านในนี้ออกนะครับ เพราะกิ่งข้างในนี้มันแน่นแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วฮะ เลาะในนี้ออกนะครับ จริงๆแล้วกิ่งพวกนี้ มันเป็นกิ่งเสียสละ ถ้าเราเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะเลี้ยงกิ่งรองให้ใหญ่ขึ้น ถ้ามันถ้ามันแตกกิ่งมาตรงบริเวณของที่เป็นกิ่งรอง มันจะทำให้กิ่งรองโตขึ้นเร็วขึ้น แต่บางกิ่งเนี่ยมันพุ่งเข้าไปในพุ่ม แล้วก็ ไม่โดนแสง ผมก็ตัดสินใจเอาออก เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ตามแนวทางที่เราวางโครงสร้างเอาไว้นะ มาดูกิ่งนี้กันครับเพื่อนๆ กิ่งนี้มันมันพุ่งเข้ามาใน ในทรงต้นเห็นไหมครับ ตามปลายกรรไกรเนี่ยมันพุ่งเข้ามา เราไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้เราต้องตัดออก นี่นะ เพราะเราต้องการให้มันพุ่งไปด้านขวามือของเรานะครับ พุ่มมันจะต้องอยู่ยื่นออกไปนอกทรงต้น ให้ออกไปทางนี้กันนะครับ พยายามเอาลวดประคองให้มันออกไปทางนี้กัน ก็ได้ประมาณนี้ เพราะว่ากิ่งมันมันมีกิ่งรายละเอียดที่แตกเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดไป ให้เพื่อนๆดูต่อไปใน ในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ เนี่ยโครงสร้างด้านใน เท่าที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ ผมสร้างมาถึงตัวนี้กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง กิ่งที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วข้างล่างนี่เดี๋ยวลากลงมา ลากลงมาแล้วตัดให้แตกเป็นกิ่งที่ หนึ่งจุดสี่ จะขึ้นมาฝั่งนี้ นะครับ ขึ้นมา ฝั่งปลายไม้นี่ฮะ เนี่ยตรงนี้ในตำแหน่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆด้านบนตำแหน่งนี้ นี่คือโครงสร้างของกิ่งที่หนึ่ง ล้วนๆนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยตัดให้แตกอีกที จะสังเกตว่าผมไม่ค่อยเข้าลวดเลยนะ ผมจะประคองด้วยลวด แล้วก็ พอมันใหญ่แล้วมันจะมีลำของมันอยู่ได้เองนะครับ เพราะผมขี้เกียจเข้าลวด พูดอย่างนี้ก็ขายลวดไม่ได้อีกนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมขี้เกียจเข้าลวด ผมก็ชอบทำแบบเนี้ย เลี้ยงบอนไซแบบตัดให้แตก วางโครงสร้างลักษณะคล้ายๆของจีนนะครับ จีนนี่ก็จะตัดให้แตกนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูภาพด้านท็อปก่อนครับ เป็นภาพด้านบนที่ มองลงมาจากยอดไม้เลยนะ ขึ้นไปบนต้นแล้วก็มองลงมาจะเห็นโครงสร้างของกิ่งที่หนึ่งด้านนี้ ภาพนี้เดี๋ยวถ้ากิ่งที่ กิ่งที่สี่กิ่งกิ่งที่สี่กิ่งที่กิ่งที่หกแตกรายละเอียดขึ้นมาแล้วมันบังนะ ผมพอดีผมตัดยอดวันนี้ก็เลย พอช่วงที่เราตัดยอดก็มาดูรายละเอียดตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ จะได้มีพื้นที่ในการมองนะฮะ ก็จะเป็นกิ่งที่หนึ่งนะครับ กิ่งข้างล่างนี้นะ เป็นกิ่งเมนกิ่งหลักนะครับ หรือกิ่งที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนกิ่งรองก็คือขึ้นมานี่นะฮะ หรือกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือกิ่งรองนะครับ พอแยกออกจากกิ่งรองเนี่ยก็เป็นกิ่งแขนงนะครับ นี่นะ ซ้ายมือที่ออกไปนี่คือกิ่งแขนงนะครับ กิ่งรองก็จะวิ่งยาวมานี่เลย กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ หนึ่งจุดหนึ่ง ยาวมานี่ ตอนนี้โครงสร้างมีซ้ายมีขวานะ มีซ้าย แล้วต่อไปก็ตัดให้แตกมีขวานะครับ แต่มันจะมีบางกิ่งที่บังอยู่เพื่อนๆ อย่างเช่นตรงนี้ ตัวนี้ มันเป็นกิ่งที่แซมแซมขึ้นมาโดยที่ ที่ไม่มีความจำเป็นนะครับ กิ่งเนี้ยแซมขึ้นมาโดยไม่ไม่มีความจำเป็น เพราะว่าโครงสร้างเราวางไว้ซ้ายขวาแล้วก็วิ่งไปโน่นแล้วก็ซ้ายนะครับ เราก็จะตัดออกนะ เราจะตัดมันออก พอตัดมันออกเสร็จปุ๊บเราจะเห็นข้างล่าง เห็นไหมฮะ โครงสร้างกิ่งข้างล่างที่ที่วางเอาไว้ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ย ปลายไม้เนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องตัดให้แตกนะครับ อันนี้มันก็บังบังมั่วๆ เดี๋ยวผมจะเปิด รายละเอียดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ตำแหน่งถึงตรงไหนแล้ว และต้องตัดยัง นะครับ โอเค ได้ตำแหน่งมาแล้ว คือจังหวะที่เราจะตัดให้แตกก็จะเป็นประมาณปลายนิ้วเราเนี่ยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็คือกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะต้องตัดให้แตกบริเวณนี้ เพราะว่าระยะความยาวของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ออกมาจากกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ระยะนี้ครับ ระยะนี้นะ นิ้วชี้ผมกับปลายไม้นี่กำหนดให้เท่ากับระยะด้านหลังนี้นะครับ คือชูกิ่งขึ้นมา ต้องตัดให้แตกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ประคอง ประคองกิ่งให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ กิ่งด้านขวานี่เดี๋ยวเลี้ยงให้ใหญ่อีกสักนิดนึง พอได้ไซส์แล้วเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ เดี๋ยวไปดู เราจะต้องตัดกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ด้านล่างนี่ครับ ที่ปลายนิ้วชี้นะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน อันนี้เป็นกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ที่ปลายครีมนะครับ กิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ผมตัด ตัดทำตำแหน่งเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอน ตอนกิ่งมันยังเล็กๆ เห็นไหมครับ ผมตัดเอาไว้กันลืมว่าระยะที่เราจะต้องตัดต่อไปใน ในอนาคตก็คือตำแหน่งนี้ คือถอยไปหนึ่งตา ก็คือตานี้ แล้วก็ขนาดของกิ่งเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่เป็นสองในสามของ กิ่งหลักนี่แล้วนะฮะ กิ่งแขนงตัวนี้นะ คือกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันมีขนาดใหญ่เป็นสองในสามของกิ่งที่หนึ่งแล้ว เราก็ต้องตัดถอยตามาตรงนี้นี่ผมตัดเอาไว้จำได้ไหมฮะ ผมเคยบอกว่าผมตัดเอาไว้เพื่อทำตำหนิเอาไว้ว่า พอเราจะตัดจริงเราถอยมาหนึ่งตานะครับ เราก็ตัดเลยฮะ เพราะขนาดไซส์มันได้แล้วนะครับ เนาะ พอตัดออกไปแล้วก็ รอให้แตกใหม่ ส่วนกิ่งหลักคือกิ่งที่หนึ่งนี้เดี๋ยวเลี้ยงให้ใหญ่อีกสักนิดนึงนะฮะ ให้มีขนาดเป็นสองในสาม ของกิ่งหลักนะ ตัวนี้มันก็คือกิ่งหลักแหละ แต่ว่ามันถูกตัดมาแตกเพื่อสร้างให้เป็นรายละเอียดของกิ่งหลักอีกที รอให้ให้ใหญ่เป็นสองในสามของกิ่งหลักที่ยื่นออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตัด ระยะตัดก็ได้อยู่ประมาณนี้นะฮะ คือระยะตัดเนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นสองในสามของกิ่งด้านหลัง นะครับ คือกิ่งคือมองมุมนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง มุมนี้นะฮะ คือระยะตัดที่เราจะตัด จะอยู่ประมาณนี้ครับ จะอยู่ประมาณนี้ คือให้สั้นกว่า เห็นระยะนี้ไหมครับ สมมุติว่าระยะเนี้ยสามเซนนะครับ ก็เอาสามเนี่ย เอาสามเซนเนี่ยไปหารสามนะครับ ระยะนี้นะ แล้วก็คูณด้วยสองก็จะได้ระยะนี้นะครับ รอยตัดถ้ามองด้วยตาเปล่าก็น่าอยู่ประมาณนี้ครับ คือสองในสามของความยาวของกิ่งด้านหลังนี่นะครับ รอยตัดได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเลี้ยงให้โตอีกสักนิดนึงเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ เพราะว่าขนาดนี้มันอยู่ประมาณเกือบได้เกือบได้สองในสามของกิ่ง กิ่งนี้แล้วนะครับ อีกที คือภาพนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นกิ่งที่กิ่งที่หนึ่งวิ่งยาวลงมานะครับ กิ่งที่หนึ่งเนี่ยวิ่งยาวลงมาแล้วก็เลี้ยวมาซ้าย ส่วนกิ่งที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้คือกิ่งซับของกิ่งที่หนึ่ง ในคลิปเราจะเรียกว่ากิ่งที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ส่วนยาวลงมานี่เป็นกิ่งที่หนึ่งแล้วก็จะตัดให้แตกออกมาทางด้านซ้ายมือนี่เป็นกิ่งที่ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ระยะที่จะตัดเนี่ยก็กำหนดให้สั้นกว่าระยะด้านหลังนี่ เป็นสองในสามนะครับก็คือสมมุติว่าที่นี่สามเซนก็เอาไปหารสามนะสามหารสามแล้วมาคูณสอง จะได้ระยะที่จะตัดนี่นะครับ มันจะสั้นกระชับลงมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวรอเลี้ยงให้ใหญ่อีกสักพักหนึ่ง มาดู ภาพรวม นี้มองจากมุมของเฉียงเฉียงด้านหลังไม้นะตัวนี้เป็นกิ่งกิ่งหลัง ก็องค์ประกอบภาพรวมของกิ่งที่หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาก็อยู่ในช่วงของการสร้างกิ่งที่เราเรียกว่ากิ่งแขนงแล้วนะครับ เพราะมันมีกิ่งหลักแล้วนะครับแล้วก็มากิ่งรองนะฮะ กิ่งรองนะพอเราตัดช่วงนี้แล้วทำให้เกิดกิ่งแขนงนะครับพอปลายกิ่งแขนงเนี่ยเราตัดให้มันเกิดกิ่งรายละเอียดนะครับยิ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 บอย่างที่เราคุยกันในคลิปก่อนนะครับ โครงสร้างประมาณนี้นะเดี๋ยวรอเลี้ยงให้ตัวนี้ให้ใหญ่สักนิดนึง แล้วก็ตัดให้แตกนะ นี่เลี้ยงให้ใหญ่สักนิดนึงแล้วก็ตัดให้แตก นะครับ ดูฝั่งโน้นกันอีกทีเดี๋ยวไปดูฝั่งหน้าไม้กันนะครับ นะฝั่งหน้าไม้จะสังเกตว่า กิ่งที่หนึ่ง จุดหนึ่งของผมเนี่ยผมจะยกสูงขึ้นมาเลยเพื่อมาชูเป็นช่อ เหมือนยก step ให้สูงกว่าพื้นราบด้านล่างเนี่ยยก step สูงขึ้นมาเพื่อชูเป็นช่อกิ่ง ให้มัน เกิดมิตินะฮะเพราะว่าไม้เนี่ยช่วงนี้มันเป็นโค้ง โค้งและยกสูงเหมือนกัน โค้งและยกสูงยอดขึ้นมานี่เหมือนกันนะ ผมก็เลย กิ่งนี้ก็เคยยก step สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันปิดรายละเอียดของ โครงสร้างของพุ่มเดี๋ยวถอยให้ดู กิ่งยกขึ้นไปสูงเพื่อ สร้างรายละเอียดที่ช่วงนี้มันจะได้ไม่ ไม่ห่างกันเยอะเพราะว่า ระยะนี้กับระยะของยอด หรือกิ่งที่สองเนี่ยมันห่างจากระยะของกิ่งที่หนึ่งนะผมกำหนดขึ้นมาให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะปิด รายละเอียด แล้วก็พุ่ม พุ่มไม้ถ้าจะจบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสามเหลี่ยมนี้นะ สามเหลี่ยมอยู่ประมาณนี้ ขอบกระถางพอดีอะครับ ส่วนฝั่งนี้ ตัดไปตัดมาตัวช้าหน่อยต้องรออีกสักพักเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสนี้มาเรียนรู้เรื่องการสร้าง กิ่งที่หนึ่งกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวกิ่งที่สองก็จะมีตามมาใน step ต่อไปนะฮะ รายละเอียดสำคัญของคลิปวิดีโอ ที่เพื่อนๆดูมาถึงท้ายรายการนี้ก็คือจะได้ระยะนะครับระยะจาก เส้นหลักนะครับเส้นหลักช่วงที่จะสร้างกิ่งที่ ช่วงที่จะสร้างระหว่างกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะฮะแล้วก็มาถึงกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม นี้นะครับระยะนี้สมมติว่าถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นสามเซนนะสามเซนติเมตรนะครับ ระยะต่อมาที่เราจะตัดให้แตกระยะนี้นะฮะ ที่จะตัดให้แตกระยะนี้ก็จะต้องสั้นกว่าสามก็คือผมกำหนดให้เอาสามเซนนั้น สามเซนเนาะไปหารสามนะครับ มันจะเท่ากับหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วก็เอา เอาคำตอบที่ได้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ยไปคูณด้วยสองนะมันก็จะต้องเท่ากับสองนะฮะเป็นสองเซนติเมตรนะครับแล้วเราก็นำสองเซนติเมตรนี้นะครับ มาเป็นระยะที่เราจะตัดให้แตกครั้งต่อไปก็คือ ระยะนี้จะเป็นสองเซนนะครับ วิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ